เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สิบหกถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ พระนารายณ์ราชนิเวศ จังหวัดลพบุรี ปะแป้ง แต่งไทย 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 ตื่นตาตื่นใจกับขบวนแห่ประวัติศาสตร์ ร่วมรับประทานอาหารต้นตำรับไทยโบราณ จำลองบรรยากาศราชสำนักในอดีต พร้อมชมการแสดงแสงสีเสียง ยิ่งใหญ่ตระการตา ชมวิถีชีวิตไทย การละเล่นของเด็กไทย เด็กจุก โกะ แกละเปีย ทหารวังเปลี่ยนเวร ตลาดนัดย้อนยุค การแสดงและจำหน่ายสินค้าสี่ภาค มหรสพต่างๆให้ชมมากมาย สิบหกถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวลพบุรี พร้อมใจแต่งไทยทั้งเมือง
ผลการเกษตรมากมาย